สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Mr. M DIY นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา แพ็คแบตเตอรี่นะครับลิเธียม ฟอสเฟตนะครับเป็นระบบ 24 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ โดยแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับผม ได้สั่งซื้อมานะครับเป็นแบตเตอรี่มือ2นะครับก็เสี่ยงดวงนะครับไม่รู้จะใช้ได้ไหมนะครับ ลักษณะภายนอกก็ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับมีบวมมี บางก้อนก็บวมนะครับ ซึ่งโวลต์ก็ แต่ละก้อนก็มาไม่เท่ากันนะครับ บางก้อนก็ 2.6 บางก้อนก็ 3.1 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเอามา แกะนะครับแกะแยกเป็นเซลล์นะครับแล้วก็มาวัดโวลต์นะครับแบ่งกลุ่มก่อนที่จะ balance นะครับให้เราทำ โวลต์นะครับทุกก้อน ให้ใกล้เคียงกันก่อนนะครับ ก็หลังจากนั้นผมก็เอามา ชาร์จ balance นะครับด้วย switching นะครับโดยใช้ buck converter นะครับในการลดแรงดันนะครับ การตั้งค่าชาร์จนะครับอยู่ที่ 3.65 นะครับ 3.7 นะครับ เพราะว่าเป็นการฟื้นฟูไปในตัวด้วยนะครับเพราะว่าแบตมัน ไฟหมดนะครับก็ชาร์จมา top balance มาหลายวันแล้วนะครับแบตเตอรี่ยังไม่เต็มนะครับเพราะว่า switching ตัวนี้นะครับได้กระแสน้อยนะครับชาร์จอยู่ประมาณ 4 แอมป์นะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาหลายวันนะครับไม่เต็มนะครับแต่ก็จะ แพ็คแล้วนะครับเพราะว่ามันหลายวันแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะแกะออกนะครับในการชาร์จเอาออกแล้วก็ทิ้งไว้นะครับประมาณ1วันนะครับเพื่อให้มัน balance นะครับ balance กันทุกก้อน ให้โวลต์มันเท่าๆกันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็มาแกะ แยกแต่ละเซลล์ออกจากกันนะครับ เพื่อที่จะดูว่า ก้อนไหนนะครับ โวลต์ตกลงบ้างนะครับถ้าโวลต์ตกก็คัดออกนะครับใช้ไม่ได้ ก็ทิ้งไว้ประมาณอีกวันหนึ่งนะครับ เพื่อดูแต่ละเซลล์นะครับครับก็เรามาชมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอน นู้นเลยนะครับ ครับก็ตัดภาพมาตอนที่ ผม แพ็คแบตเตอรี่ชุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ BMS นะครับ 8S 24 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ ชาร์จ 50 แอมป์นะครับ ก็ชาร์จ 100 แอมป์ แล้วก็ Active Balance นะครับ Active Balance ก็ 8S 5 แอมป์นะครับ อันนี้ผมก็ใส่ไม้นะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็ใส่สตั๊ดปรับเกลียวนะครับในการบีบอัดนะครับ บีบเพื่อให้ แบตนะครับไม่บวมนะครับ นี่ก็ ใส่ฝั่งละ2เส้นนะครับด้านนู้น2เส้นด้านนี้2เส้นนะครับ ส่วน busbar นะครับอันนี้ busbar ผมเจาะเองนะครับ สั่งซื้อ แท่ง อันนี้เป็นทองแดงนะครับ มาเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็มาตัดนะครับวัดขนาดตัดแล้วก็เจาะรูเองนะครับ เพราะว่าที่แบบเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับผมไปดูราคาแล้วนะครับ แล้วก็ มันก็ใกล้เคียงกันนะครับกับสำเร็จรูป กับที่เราซื้อมาตัดเองนะครับ สำเร็จรูปนะครับ จะบางกว่านี้อีกนะครับ ผมก็เลย ซื้อมาตัดเองดีกว่านะครับในราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับแตกต่างกันไม่เยอะนะครับ และได้บัตบาร์ที่หนากว่านะครับ อันนี้ผมก็ใช้ เทปใยสับปะรดนะครับในการปิดขั้วไว้นะครับ เพื่อป้องกันโลหะนะครับหล่นมาตกมานะครับเดี๋ยวขั้วจะช็อต ในส่วนตรงนี้นะครับผมจะ เอาเป็นอะคริลิกนะครับใสนะครับมาปิดด้านบนนะครับเพื่อป้องกันนะครับ ส่วนด้านข้างนี้นะครับผม ตอนแรกก็ว่าจะ ปิดนะครับปิดทำเป็นกล่องนะครับทีนี้ก็ลองมาคิดดูนะครับถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้นะครับมันจะได้ระบายอากาศได้ดีนะครับทั้ง BMS แล้วก็ Active Balance นะครับ จะไม่เกิดความร้อนสะสมนะครับ แต่ถ้าจะทำเป็นกล่องนะครับปิด ก็ใส่พัดลม ดูดอากาศนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ด้านข้างเดี๋ยวผมยังไม่ปิดก่อนนะครับเดี๋ยวลองใช้แบบนี้ก่อนนะครับ ก็ในส่วน ด้านหน้านะครับ ในส่วนด้านหน้านี้นะครับ ในส่วนด้านหน้าผมก็ใส่มือจับนะครับที่ไว้ยกนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับไว้ยกเคลื่อนย้ายนะครับ ก็เป็นสปริงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขั้ว ขนาด 300 M นะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ ก็ต่อสายมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อนาคตนะครับผมว่าจะใส่ดิจิตอลนะครับเป็น ไว้ดูโวลต์นะครับดูเปอร์เซ็นต์โวลต์นะครับ ฝั่งนี้ก็ เป็นสายไฟนะครับ ขนาด8 6 หรือ 8 นะครับจำไม่ได้ AWG นะครับลากมานะครับจากขั้วบวกมาเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วน ตอนแรกนะครับผมว่าจะใส่ ขั้นตอนนะครับวิธีการแพ็คแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับทีนี้ผมมองว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ผมก็แยกทำไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ อีกคลิปหนึ่งในการขั้นตอนการประกอบนะครับขั้นตอนต่างๆนะครับไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ตัดภาพมาตอนที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็ เดี๋ยวเรามาวัดโวลต์กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดโวลต์กันนะครับ จะแกะขั้วออกนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้วนี้ก็เป็นทองแดงหนาดีนะครับแล้วก็เป็น เกลียว M8 นะครับ ครับก็โวลต์ที่ได้นะครับ 26.4 โวลต์นะครับ ยังชาร์จไม่เต็มนะครับ หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับทดสอบความจุของแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับในขนาด100 แอมป์นะครับว่าความจุจริงๆนะครับจะเหลือเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นแบตเตอรี่ เก่านะครับมือ2มือ3ไปแล้วนะครับ ตอนมาใหม่ๆก็ตอนมาก็บวมนะครับโวลต์ก็ไม่เท่ากัน บวม แต่ผมจะ โดยการทดสอบนะครับเดี๋ยวผมจะชาร์จให้เต็มนะครับแล้วก็จะ เอามาใช้นะครับเอาโหลดอาจจะเป็น พัดลมนะครับพัดลม DC นะครับ24 โวลต์นะครับ ก็จะมา วัดนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ตัดคลิปไปการทดสอบเลยนะครับ ครับก็หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับผมก็ เอามาชาร์จนะครับชาร์จกับ switching นะครับ switching 24 โวลต์นะครับ กระแสก็อยู่ที่ประมาณ 11 แอมป์นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับถ้าชาร์จเต็มเดี๋ยวเราค่อยมาทดลองใช้กันนะครับว่าแบตชุดนี้นะครับจะเหลือ อยู่กี่แอมป์นะครับเดี๋ยวผมจะชาร์จทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวก็มาเจอกันนะครับ ครับก็หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้นะครับ ก็ ค่าที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เหลือ 22.7 โวลต์นะครับ ก็จาก 100 แอมป์นะครับเหลือ 48.5 แอมป์นะครับไม่ถึง 50% นะครับสำหรับแบตเตอรี่มือ2ลูกนี้นะครับ ก็ไม่รู้มือ2หรือว่ามือ3นะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับประสิทธิภาพ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับถ้าพอมีงบประมาณมีทุนอยู่บ้างนะครับถ้างบประมาณไม่จำกัดนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อแบตเตอรี่ มือหนึ่งเลยนะครับ ซื้อของใหม่เลยดีกว่า ต่อให้ของมือสอง ราคาจะถูกมาเกินครึ่งนะครับ แต่ประสิทธิภาพก็ลงมา 50% เหมือนกันนะครับ ถ้าเราใช้ก้อนเดียวของใหม่ ได้เป็น2เท่านะครับ แอม แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่แบตเตอรี่ของผมที่ได้มา หรือเปล่านะครับ อาจจะของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนแรกนะผมตั้งใจว่าให้ได้สัก 70-80% ก็ยังดีนะครับ ผลสุดท้ายไม่ถึง 50% นะครับถ้ารู้อย่างนั้นซื้อมือหนึ่งดีกว่านะครับ เพราะถึงอย่างไรเราต้องซื้ออีกชุดหนึ่งนะครับ2ชุดเท่ากับ100 M นะครับ ก็แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับชุดนี้นะก็เอามาใช้งานนะครับผมใช้ ไฟ ส่องสว่างนะครับประมาณ 4-5 ดวงแล้วก็พัดลม DC นะครับ แล้วก็ชาร์จแบตมือถือชาร์จอุปกรณ์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ อนาคตนะครับ จะใช้ ตู้เย็นด้วยนะครับเป็นระบบ DC นะครับ ครับก็ คลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดถูกใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ